ในห้วงสัปดาห์ถึง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมในฟากฝั่งตะวันตกของประเทศไทย สองพันสี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ตอนนี้เองน่าตกใจว่าทำไมในห้วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมามีแรงงานต่างด้าวและผลการจับกุมมากอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ
อืม
ซึ่งในคราวนี้เองเนี่ยทางด้านหน่วยงานความมั่นคงฝั่งชายแดนของประเทศไทยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปที่ชุดลาดตระเวนไกลกองกำลังนเรศวรนะครับในพื้นที่จังหวัดตาก ก็มีผลงานการจับกุมอีกแล้วครับ แรงงานพม่ากะเหรี่ยงเดินเท้า ลักลอบข้ามแดนเตรียมทำงานมาในชั้นเมืองใน ข่าวข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า เขา มีอยู่สองชุดด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ชุดแรกเขาก็อยู่ในป่า ก็ลาดตระเวนไกลตามกำลังพลปกตินะครับ ก็เป็นส่วนที่กำลังของกองกำลังนเรศวร ในโซนนั้นเองเนี่ยก็จะมีการเดินทาง กันเป็นระยะอยู่แล้ว แต่การจับกุมในคราวนี้เองทั้ง สี่สิบสาม รายในสารภาพว่ามาจากเมืองย่างกุ้ง เมืองพระอ่างและหมู่บ้านข้างเคียง ข้ามแม่น้ำเมยมา เพราะตอนนี้เองน้ำเมยอยู่ในช่วงหน้าแล้งครับ ระดับค่อนข้างจะต่ำ
ค่ะ
เดินมา แปด วันแล้วนะ อยู่กลางป่า
โอ้โฮ
ใช้มาม่าประทังชีวิตขออภัย
ค่ะ
เอ่ยนาม เรียกว่าบะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ
คือในการยังชีพซะก่อน แต่คราวนี้เองเนี่ยก็อยู่ที่มูลค่าเดิมครับ เป็นวลีเดิมๆเลยก็คือจ่ายค่าหัวมา สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
อืม
เพื่อที่จะนำพาตัวเองเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย
ค่ะ
ปลายทางมีคนรองรับอยู่ ตอนนี้เองผมนำเสนอข้อมูลตัวนี้ในโซเชียลมีเดีย ก็มีคำตอบมาหลากหลายประการเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เป็นคำถามคำตอบที่ซ้ำเดิมนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้น คราวนี้ เราออกอากาศไปถึงประเทศเพื่อนบ้านครับ ถ้าสามารถรับชมได้ทั้งโซเชียลมีเดียหรือว่าทาง
ค่ะ
on air นะครับ ก็ขอทำความเข้าใจว่าตอนนี้เองเนี่ยเรามีการเปิดรับนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ณขณะนี้ มีการเปิดรับครับ ประเทศไทยเราต้องการแรงงานของพวกท่านเป็นจำนวนมาก แต่การที่ท่านโดนลักลอบไปเช่นนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการโดนหลอก การโดนทิ้งอยู่กลางป่า สามถึงสี่ เคสแล้วคุณสุธีวิมลท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เคสแรกโดนหลอกไปบนเทือกเขาถนนธงชัยครับ อดข้าว สิบวัน
อืม โอ้โฮ
เคสนี้ต้องเดินเท้าเองมาจากเมืองพระอ่าง เมืองย่างกุ้งก็อีก
ค่ะ
แปด วัน ยังชีพเพียงแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืม
และยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่เราจะมารับเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในเนี่ยจะหนีหรือเปล่า
ค่ะ
คุณมาฟรีๆผมรู้ว่าความเดือดร้อนนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่ตอนนี้เองรอสักใจอึดใจครับเดี๋ยวจะส่งข่าวไปนะครับว่าสำหรับประเทศไทยจะเปิดรับพวกท่านเข้ามาอย่างถูกต้องอย่างไรนะครับ
ค่ะ